สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights 2 Server Global ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมเอซิโดควาครับ วันนี้กับการอัปเดต patch นะครับ ครบรอบ 2 ปี พร้อมกับตัวละครใหม่ยอนฮีเทพเจ้า แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงแดงบวกนะครับยอนฮีมาด้วยนะ ไปดูสรุปกันก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคืออัศวินคนใหม่ครับ ระดับเทพเจ้าก็ยอนฮีนะ โอเค มีเนื้อเรื่องใหม่นะครับ ก็จะเป็นซีซั่น3บท5นะครับ เป็นบทจบของซีซั่น3ครับ กิจกรรม Jumping นะครับมาแล้วนะฮะก็จะมี Jumping ทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ผู้เล่นที่กลับมานะ ก็เดี๋ยวรอดูเงื่อนไขเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าจะมีเงื่อนไขการเข้าสู่เงื่อนไขผู้เล่นใหม่เนี่ยยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับยังไม่มีรายละเอียดบอกต้องรอหลังเซิร์ฟเปิดนะครับ ถึงจะบอกว่าID ใหม่ย้อนหลังกี่วันนะครับถึงจะนับเป็น ID ใหม่นะซึ่งของรางวัลยังไม่เปิดเผยนะครับว่ามีอะไรบ้าง ต่อมาก็จะมีในส่วนของ raid 8 ใหม่นะครับเป็น raid 8 Boss Nestra นะครับ raid ใหม่นะให้เป็นเซต level skill ใหม่ครับมีห้องสมุดความทรงจำครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของสรุปเนื้อเรื่องนะครับที่ผ่านๆมานะ โดยเขาอัปเดตซีซั่น1ก่อน จะเป็นการย้อนสรุปเฉพาะตัวเนื้อเรื่องเลยครับ เพื่อนๆสามารถไปติดตามย้อนหลังได้ แล้วก็มีของรางวัลเพิ่มเติมให้ คอนเทนต์นะครับ PVE ใหม่นะครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์ตีหุ่นหมีนั่นแหละนะครับในกิลด์นะ จะสามารถจัดอันดับเพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมได้ มีคอนเทนต์นะครับหอแห่งชัยชนะครับ อันนี้จะเป็นจุดโชว์ตัวของเรา top เซิร์ฟนะครับของเราว่าใครคือผู้แข็งแกร่งแล้วก็คว้ารางวัลจากคอนเทนต์ PVP ในเกมได้มากที่สุดนั่นเองครับ อุปกรณ์เซตใหม่ครับ เป็นเซต level skill สายลด damage นะครับ จะแตกต่างจากเซต level skill เก่านิดหน่อยนะ แล้วก็จะมีปรับปรุงส่วนต่างๆนะครับ ก็ Battle Pass นะครับ หรือว่า Sena Pass ของเกมนี้ที่เป็น Pass รายเดือนนะ อันนี้จะเป็นPass ที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ มีการปรับของรางวัลใหม่ โดยรวมแล้วคือจะเหมือนเดิมนะครับ แค่เพิ่มของรางวัล แล้วก็พวกใบเลือกจะกลายเป็นใบเลือก Sky Tier แทนนะ กิจกรรมใหม่ครบรอบ 2 ปีนะครับ ก็ รางวัลวันที่ 3 นะครับ น่าจะเป็นเช็คชื่อวันที่ 3 นะครับ แจกใบเลือกเทพเจ้า โดยจะมีเอสไอรีนแล้วก็ลูดี้นะครับ ที่เราสามารถเลือกได้นะแหลมเลยนะครับ พร้อมกับวันที่ 4 นะครับ14 นะครับ จะได้เศษหินวิญญาณเทพเจ้าเอาไปซื้อเศษต่อด้วยนะ น่าสนใจมากๆ อันนี้จะเป็นกิจกรรมนะครับ เพิ่ม rate up นะครับ ตู้กาชาเทพเจ้าครับผมตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเขาจะฉลองครบรอบ 3 ปีพรุ่งนี้นะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยได้อานิสงส์ด้วยนะครับ ในการเพิ่ม rate up ตัวละครตู้เทพเจ้านะ โอเค กิจกรรมคานิวาลนะครับ ก็มาฉลองครบรอบ 2 ปีด้วยนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นผู้เล่นทั่วไปแล้วก็ผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นที่กลับมาเช่นเดียวกันนะ มีของรางวัลอะไรมากมายก็รอติดตามเขาบอกว่า ruby เยอะมากนะครับ รอบนี้แจก ruby นะ ต่อมาครับก็จะมีในส่วนของ mission quest ต่างๆนะครับ อันดับแรกก็จะมีเล่นเนื้อเรื่องนะครับ ได้กิจกรรมเนาะไปฟาร์มนะครับ แล้วก็ได้กิจกรรมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของพวกของรางวัลต่างๆนะครับ ในนี้ spoil มาเป็นแผนที่นะครับโทปาส ตั๋วไข่เป็ด ตั๋วไข่ไก่ครับผม ทั้งตู้ตัวละครแล้วก็ตู้อาวุธนะ อันนี้ ผมรอเลยอันนี้อยากได้มากนะครับ นอกจากนี้ครับก็จะมีในส่วนของการมีกิจกรรมนะครับ เปิดกาชายอนฮีเทพเจ้า 1,500 roll ได้เป็นเศษยอนฮีเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เป็นเยลลี่ลุงนะ อันนี้เอาไว้ re gem นะครับ mission พิเศษต้อนรับสนามฝึกจัดอันดับนะครับก็คือคอนเทนต์ตีหุ่นหมีเมื่อกี้เนาะก็จะได้ของรางวัลเป็น gem แดงนะครับ เพิ่มเติมด้วยนะ ต่อมาครับกิจกรรมท้าทายการเรียกแบบ step up เทพเจ้า อันนี้สอดคล้องกับกิจกรรมยอนฮีนะ ก็คือเราเปิดยอนฮีก็ได้ข้างล่างแถมด้วยสินะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ หินเทพเจ้าสำหรับ ปลุกพลังเทพเจ้าอุปกรณ์เนาะหินเทพเจ้าสำหรับซื้อเศษตัวละครแล้วก็ตั๋วกาชาด้วยนะโอ้ เฮ้ยแผ่นนี้ถือว่าแจกดูดีนะเนี่ยดูดีนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมท้าทายการได้รับสัตว์เลี้ยงยอนฮีตำนานบวกนะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมรับสัตว์เลี้ยงแดงบวกตัวใหม่นะครับ ก็เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมแจกนะ แต่ไม่รู้ว่าจะแจกจริงหรือเปล่า อันนี้ <laughs> ต้องขอดูในเกมอีกทีหนึ่งว่าเงื่อนไขเนี่ยเอ้ยแค่ทำ quest ก็แจกเลยหรือเปล่านะ เป็นสัตว์เลี้ยงฟาร์มตัวใหม่นะครับที่จะมาแทนระดับยอนฮีฮันบกที่เป็นระดับตำนานนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูรายละเอียดปลีกย่อยกันดีกว่าว่ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมครับ อันดับแรกเลยคือตัวละครใหม่ครับยอนฮีเทพเจ้ายอนฮีเทพเจ้านะครับก็เป็นตัวละครสายพิสัยไกลนะ เป็นตัวละคร damage ที่แรงที่สุดของสายพิสัยไกลนะครับที่เข้ามาแทนที่ตัวของคาเทรอนแล้วก็โคเซตนะครับผม นอกจากนี้ยอนฮีเป็นตัวละครที่ลง arena อย่างเทพซ่าอีกด้วยนะครับมีอะไรบ้างไปดูกัน passive นะครับอันดับแรกเลยคือต้านทานการลดแถบ ultimate ครับไม่ต้องกลัวว่าโดนกดเกจอีกต่อไปแล้วสำหรับตัวยอนฮีนะ ใน PVP นะครับก็จะมีผลไร้พ่ายนะครับที่ลบไม่ได้ด้วยนะครับทุกๆ 20 วินาทีนะครับโดยจะ buff ครั้งละ 5 วินะฮะก็คือยอนฮีสามารถเปิดโล่ไร้พ่ายได้ด้วยตัวเองนั่นแหละเอาง่ายๆนึกสภาพว่าเหมือนมีเพลตันมาคอยกางโล่ให้ทุกๆ 20 วินะครับยอนฮีสามารถกางโล่ได้ก็ช่วยเอาตัวรอดได้ระดับหนึ่งนะทำให้ไม่ค่อยติด CC ในช่วงต้นเกมด้วยครับนอกจากนี้นะฮะถ้าเกิดมีศัตรูรอบข้างตายนะครับใน PVP จะ buff เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเสียหาย critical ที่ลบไม่ได้ให้กับตัวเองด้วยนะ ต้องบอกก่อนว่ายอนฮีเนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครที่มี buff นะครับเยอะแยะมากมายเอาเรียกได้ว่า buff แบบเละเทะเลยนั่นแหละนะโดยจะเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีเป็นหลักนะครับแล้วก็ความเสียหาย critical โดยแค่สตาร์ทมาแค่ passive เนี่ยก็คือ 120%แล้วเขาไม่ได้เขียนบอกว่า stack ได้นะครับแสดงว่า buff นี้ stack ไม่ได้เนาะอยู่ 10 วินะครับคือเพิ่มโจมเยอะมากต่อมาครับ skill ใช้งานนะครับก็จะเป็น skill ทำ damage เนาะเป็นวงครึ่งวงกลมนะครับข้างหน้านะ 1,214% นะครับ แล้วก็จะมีทำ damage เพิ่มเติมตามสัดส่วน HP ที่มีอยู่ด้วยเนาะพร้อมกับ debuff นะครับลดต้านทานไม่สนป้องกันนะครับก็คือลดต้านเจาะเกราะนั่นเอง ในอัตราส่วน 100% ก็คือมีโอกาสติด 100% แล้วก็มีโอกาสติด 100% นะครับ debuff เพิ่มความเสียหายที่ได้รับนะครับแบบล้างไม่ได้ด้วย อันนี้จะเป็นทั้ง 2 อย่างเนาะลบไม่ได้ทั้ง 2 อย่างเลยนะครับโดยจะมีลดต้านเจาะเกราะ24 แล้วก็เพิ่ม damage อีก 35.7% นะอันนี้ส่งผลให้ลง PVE ตีบอสได้ดีขึ้นด้วยเยอะมากครับ เพราะว่ามี debuff เพิ่ม damage ด้วยนะมันคือ debuff คล้ายๆกับของราเชลนะครับ ตรงนี้ นอกจากนี้ครับ ถ้าเราอยู่ในสถานะฝันตื่นรู้นะ การเขียนวงเล็บแบบนี้หมายความว่าถ้าเราอยู่ในเงื่อนไขนะครับ ฝันตื่นรู้จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติม โดยเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือ จะปิดกั้นการรับรู้นะครับแบบลบไม่ได้ให้กับตัวเอง 5 วินาที ปิดกั้นการรับรู้ก็คือหายตัวเหมือนรินนั่นแหละนะครับ เป็นหายตัวแบบรินเลยนะครับ 5 วิ โดยตรงนี้นะครับเราต้องอยู่ในโหมดฝันตื่นรู้ก่อน ฝันตื่นรู้นะครับจะเป็นโหมดคล้ายๆกับอารมณ์เหมือนราเชลที่เก็บ stack ครบ 20 stack แล้วจะเปิดโหมด เปลวเพลิงแอคเนียนะครับของยอนฮีก็จะมีโหมดฝันตื่นรู้เหมือนกัน โดยเงื่อนไขของการเปิดโหมดฝันตื่นรู้เนี่ยจำเป็นต้องมีระดับเลเวล 50 ขึ้นไปนะครับ ยอนฮีต้องมีเลเวล 50 ขึ้นไป แล้วก็เมื่อมีคนตายนะครับใกล้ๆนะครับจริงๆคือตายใน PVP นั่นแหละไม่มีคนตายครับมันจะ trigger ทำให้ยอนฮีนะครับเข้าสู่โหมดฝันตื่นรู้นะครับให้กับตัวเอง โดยฝันตื่นรู้นะครับมันจะเป็น buff นะครับที่เป็นเปิดโหมด 300 วินาทีเลยเหมือนราเชล แล้วก็จะ boost พลังโจมตีให้ใน PVP 50% แบบ ถาวรเลยก็คือ 300 วินะครับหมดเวลาเลยนะ อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของฝันตื่นรู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอนเอฟเฟกต์อื่นๆต่อดีกว่านะครับ ก็ skill ต่อมานะครับก็จะเป็นทำ damage แบบวงกลม 10 เมตรนะครับกว้างมากๆนะ แล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมอีก ถ้าเกิดศัตรูติดฝันร้ายอยู่นะครับ โดยฝันร้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็น สถานะที่ทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนไหวไม่ได้ เป็นเวลา 5 วิ มันเป็น CC ประเภทหนึ่งนะครับ แล้วก็ความเสียหายที่ศัตรูได้รับเนี่ยนะครับจะถูกปรับใช้เป็น critical ทั้งหมด นั่นหมายความว่าใครที่ติดฝันร้ายเนี่ยจะโดน cri ตลอด โดยนะครับเอฟเฟกต์ฝันร้ายเนี่ยนะครับมันไม่อยู่ใน เงื่อนไขของสถานะหยุดการเคลื่อนไหวนะเขาจัดอยู่ในสถานะพิเศษนะครับ เพราะว่าเขาถือว่ามันมี debuff ห้อยมาด้วย พอมันมี debuff ห้อยมาด้วยเนี่ยนะครับก็ ทำให้สถานะนี้นะครับไม่จัดอยู่ใน CC พอไม่จัดอยู่ใน CC นั่นหมายความว่าจะไม่สามารถกันด้วยสถานะไร้ต้านทานได้ ใครที่เป็นตัวละครไร้ต้านทานต้านไฟช็อตต้าน stun ได้ จะไม่สามารถต้านฝันร้ายได้นะครับ นอกจากนี้ครับมันยัง reset skill วงโคจรจะแห่งจุดจบด้วยนะครับ ก็คือ skill ต่อไปนะ แล้วก็ใน PVP นะครับ มันจะมอบ debuff นะครับ สกัดโล่ป้องกันที่ลบไม่ได้ด้วยให้กับศัตรู สกัดโล่ป้องกันก็คือตามชื่อเลยครับศัตรูจะไม่สามารถเปิด buff โล่ป้องกันได้ที่เป็นเลือดสีขาวนะครับ โดยโล่ป้องกันนะครับที่มาจากสัดส่วนพลังโจมตี พลังป้องกันหรือว่าเลือดเนี่ยก็คือครอบคลุมในเกม และตอนนี้มันมีแค่ 3 สัดส่วนนี้แหละนะครับ 15 วิจะไม่สามารถเสกโล่ขึ้นมาได้ทำให้ศัตรูนะครับไม่สามารถสแปมโล่ แล้วก็ยอนฮีตีแรงมาก สามารถการันตี critical ได้จากการแปะฝันร้าย ศัตรูคือจะโดน damage แรงมากๆจากการโจมตีของยอนฮีนะครับ ส่วน skill ต่อมานะครับที่ถูก reset ได้จาก skill เมื่อกี้นะ ก็เป็น skill ทำ damage นะครับเป็นวงกลม 8 เมตร อันนี้จะเล็กลงมาหน่อยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเลือดของศัตรูเนี่ยนะครับสูงกว่า 50%มันจะทำ damage แบบเจาะเกราะเพิ่มไปอีก 1,214%นะครับ นอกจากนี้ครับมันยัง ลบ buff นะครับขจัดผลที่เป็นประโยชน์นะครับใส่ศัตรูได้ แล้วก็แปะ debuff นะครับฝันร้ายในโอกาสติด 40%ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่เนาะแต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่ามันเป็น debuff ที่โหดมากๆเลยนะครับเป็นเวลา 5 วิใน PVE นะครับจะมอบผลลดพลังป้องกันให้แก่เป้าหมายได้ โดยลดพลังป้องกันได้ 68.3% 10 วินั่นหมายความว่ายอนฮีเนี่ยนะครับสามารถลดเกราะเองได้ แล้วก็แปะ debuff เพิ่ม damage เองได้ มันคือส่วนผสมของตัวลดเกราะหลาย ๆ ตัวรวมร่างกันนะครับ ถือว่าดีมากคือเล่นเองชงเองได้ไม่ง้อใครนะ อันนี้คือดีมาก ๆ เลยสำหรับยอนฮีนะครับ และแน่นอนว่าฝันร้ายเมื่อกี้นะครับก็คือขยับไม่ได้แล้วก็โดน damage เป็น critical ด้วยนะ skill ultimate ครับจะเป็น skill ที่ร่าย skill สักพักหนึ่งนะครับประมาณ 7 วิได้คือยอนฮีจะขยับไม่ได้ประมาณ 7 วิ โดยในขณะร่ายนะครับจะมี buff นะครับลดความเสียที่ได้รับแบบลบไม่ได้นะครับก็คือถึกขึ้นให้แก่ตัวเอง แล้วก็อยู่ในสถานะไร้ต้านทานนะครับต้านสถานะผิดปกติแบบหยุดการเคลื่อนไหวได้ แต่ต้านฝันร้ายไม่ได้นะครับ และทำ damage แบบเจาะเกราะใส่ศัตรูนะครับในวงกลม 12 เมตร โดยมีเป้าหมายเป็นจุดศูนย์กลางครับก็คือยอนฮีเล็งใครอยู่ก็คือขยายวงไปเลย 12 เมตรนะครับ ตรงนี้ทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสถูก damage จาก skill เนี่ยทั้งสนามนะครับ แล้วก็ skill นี้จะทำ damage ทุกๆ 1 วินะครับ นาน 5 วินาทีอ้อก็คือยอนฮียืนร่าย 5 วินะครับ จะมี buff อยู่ 7 วิ แต่ว่ายืนร่าย skill 5 วิทำ damage 5 hit นั่นเองนะ ต่อมาครับ ถ้าอยู่ในโหมดฝันตื่นรู้นะครับ จะทำ damage เพิ่มอีก 32.8%ของ HP ศัตรูนะคะ แล้วก็ใน PvP เนี่ยจะแปะ debuff ฝันร้ายได้ด้วยในอัตรา 40%เป็นเวลา 5 วินาที อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ trigger แค่ครั้งเดียวเลยไหม หรือว่ามันจะทำงานทุกๆ1วิแบบ skill บน damage skill บนหรือเปล่า หรือว่าจะแค่ปรับใช้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ต้องรอดูในเกมอีกทีหนึ่งครับ นอกจากนี้นะครับยอนฮียังเป็นตัวละครพลังพิชิตนะครับที่สามารถขัดบอสได้ โดยจะขัดบอส raid ใหม่นะครับ raid 8เนสตรานั่นเองนะ ส่วน unique skill ของยอนฮีนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างเรามาดูกันเลเวล 40 นะครับ การโจมตีครบ 4 ครั้งจะทำ damage เพิ่ม ในศัตรูวงกลม 8 เมตรนะครับ ก็คือตีครบ 4 ครั้ง splash damage ได้ 1 ครั้งนะครับ 2,000%ด้วยนะ คือแรงกว่าใส่เครื่องประดับติดกระจาย3อันอีกนะครับผม <laughs> นะฮะ แล้วก็ใน skill ใน PVP นะครับ จะมีโอกาสแปะฝันร้าย 40%อ๋อ ก็คือตี 4 ครั้งมีโอกาส splash ฝันร้ายได้นะครับ ก็คือคล้ายๆกับเอสที่ splash เลือดไหล แล้วก็ราเชลที่กระจายในส่วนของไฟเผาได้ ยอนฮีก็สามารถกระจายในส่วนของฝันร้ายได้นะครับนี่ดีมากเลยนะ เลเวล 45 ครับ ใน PVP จะเพิ่มฝันร้ายเข้าเป้า 20% PVE จะเพิ่มพลังโจมตี 50%นี่ไง ฝันร้ายสตาร์40%นะครับ อัพ 45 กลายเป็น 60 นะ แล้วก็ในส่วนของ PVE นะครับ เพิ่มโจมไปอีก 50 นะครับผม ส่วนเลเวล50 นะครับที่เป็นจุด save ของตัวเทพเจ้านะครับที่จะเก่งมากๆเลยก็คือยอนฮีจะได้ตายเกิด 100% 1 ครั้งนะครับพร้อมกับตายเกิดมาแล้วจะเป็นไร้พ่าย 5 วินาทีด้วย ปกติตายเกิดมาแล้วเนี่ยมันจะมีพวกแบบ iframe นิดหน่อยนะครับประมาณวิ2วินะ อันนี้คล้ายๆกับว่าขยาย iframe เป็น 5 วิไปเลยนะครับ ก็ดีมากๆเลย นอกจากนี้ครับไม่ได้มีแค่เอาตัวรอดอย่างเดียว ถ้านะครับมีเพื่อนเราหรือศัตรูตายนะฮะใน PVP นะครับมันจะ buff ฝันตื่นรู้ให้กับตัวเองก็คือเปิดโหมดฝันตื่นรู้นั่นแหละใครยอนนี้50ปุ๊บแล้วในเกมปุ๊บมีคนตายคนหนึ่งปุ๊บเนี่ยคือ trigger เลย โดยฝันตื่นรู้นะครับจะเพิ่มโจม 50% แล้วก็ใน PVP เพิ่มโจมอีก 50% นั่นหมายความว่ามัน boost โจม 100% เลยนะครับ คือยอนฮีเนี่ยเพิ่มโจมแบบ เลอะเทอะมากอะ <laughs> คือเพิ่มโจมแบบเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เลเวล 55 ครับ อันนี้จะเป็นส่วนของความแรงความถึกและ ก็ยอนฮีจะได้ในส่วนของ skill วงกว้าง 40%แล้วก็ damage critical อีก 60%นะครับ แรงแรงแรงแล้วก็แรงนะครับยอนฮีนะ ส่วนเลเวล 60 ครับ อันนี้แอบน่าสนใจนิดหนึ่ง ก็คือเลเวล 60 นะครับ ใน PVP เนี่ย เมื่อกด skill ultimate นะ มันจะเพิ่ม buff นะครับ ต้านทาน ผลต้านทานความเสียหายต่อเนื่อง และโล่ป้องกันที่ลบไม่ได้ 2,000%ของโจมตีให้กับตนเอง 15 วิ ไอโล่ป้องกันเนี่ยเฉยๆ ก็คือยอนฮีมีโล่เพิ่มมา 2,000%แต่ว่าไออันเนี้ยผมน่าสนใจครับ ต้านทานความเสียหายต่อเนื่อง ผลต้านทานความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยคำถามคือความเสียหายต่อเนื่องนี้นับรวมถึงเอฟเฟกที่มันเป็นความเสียหายต่อเนื่องทั้งหมดหรือเปล่า หมายถึงอะไร หมายถึงว่า ต้านทานผลความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยคือปกติความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยคือสถานะเลือดไหลไฟเผานะครับ พิษนะฮะ น้ำแข็งด้วยไหมผมไม่แน่ใจว่าน้ำแข็งนับด้วยหรือเปล่าแต่ว่าหลักๆ3อันนี้แล้วก็จริงๆแล้วมันมีอีกสถานะหนึ่งครับคือสถานะ dead สถานะ dead นะครับนับเป็นสถานะความเสียหายต่อเนื่องครับคำถามคือถ้าเป็นกรณีอย่างนี้มันจะต้าน dead ได้เลยหรือเปล่า อันนี้ถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยมันควรจะต้าน dead ไปได้เลย 15 วิด้วยนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเรื่องของการเล่น ตัวอักษรหรือว่าภาษาหรือเปล่า คือมันอาจจะต้านแค่ damage หรือเปล่า แต่ว่ายังติดอยู่เหมือนเดิม อันนี้ต้องรอเช็คในเกมอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย มันน่าจะเป็นต้าน dead ได้ด้วยนะครับ โดยต้าน dead นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวของ skill Nox นะครับ skill Nox เนี่ย ultimate เดี๋ยวบอกว่ามี dead ซึ่ง dead เนี่ยเป็นเอฟเฟกความเสียหายต่อเนื่องนะ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะกัน dead ได้ด้วยนะครับ อันนี้นะ ถ้ากัน dead ได้ก็ถือว่าดีครับนะ น่าสนใจมากๆสำหรับยอนนี60 นะครับ ไม่โดนเลือดไหลไฟเผา แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดมันไม่ติด dead เนี่ยก็น่าสนใจมาก แล้วยอนฮีเป็นตัวละครที่มีต้านทานการลดเกรด ultimate ครับ สามารถ ได้ใช้ ulti แน่ๆนะ แต่ว่าภายใน 15 วิจะปั๊มเกรด ulti ขึ้นมาเต็มได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ต้องไปลองเล่นจริงอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้คือในส่วนของยอนฮีนะ ก็เป็นตัวละครที่เชียร์ให้เปิดมากๆเลย เพราะว่านอกจากเป็นตัวละคร PVP ที่เก่งแล้วยังเป็นตัวละคร PVE ที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้ด้วย ทีมที่เล่นด้วยเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเป็น PVE ก็ต้องไปกับไอรีนพีเน่ส่วนทีม PVP เนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันมีหลาย build มากๆ ไม่ว่าจะเล่นเป็นทีมถึกนะครับไอรีนพีเน่เอียนหรือว่าจะเล่นเป็นทีม speed บาร์แนนบันเซล พลานอสนะครับเอเทพเจ้า หรือว่าจะไปรอเล่นกับตัวใหม่เดรกหรือว่ารอเล่นกับเทพเจ้าตัวใหม่อย่างอิเรเนียอะไรพวกนี้นะครับได้เยอะแยะมากมายเลยนะ ต่อมาครับในรูปนี้นะครับจะมี spoil rate up เพิ่มเติมพิเศษของตู้กาชาเทพเจ้าครับปกติจะเริ่มที่ 5%นะครับตอนนี้เริ่มที่ 10% 20% 45 และ 70% ครับตอนนี้คือถ้าเกิดใครไปถึง 100% นี่คือแบบโอ้กุมขมับเลยนะเพราะว่าขั้นที่ 4 เนี่ยคือ 70% ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับมีโอกาสที่จะถูกหวยตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะใครที่ไปถึง 100% แสดงว่าเกลือกว่าเดิมเยอะมากๆเลยครับ ต่อมาครับสัตว์เลี้ยงระดับตำนานบวกนะครับเทศกาลไหว้พระจันทร์ยอนฮีครับก็ไม่มีอะไรมากครับมันคือสัตว์สายฟาร์มที่จะเพิ่มโอกาสพบบอสนะครับมากขึ้น 35% ก็คือเปลี่ยนจากยอนฮีฮันบกที่เราใช้ฟาร์มอยู่กลายเป็นยอนฮีตัวนี้แทนนะก็ที่เหลือเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมาก หินวิญญาณเทพเจ้านะครับสามารถนำไปซื้อเศษหินวิญญาณเทพเจ้าได้นะครับก็ วิธี craft นะครับใช้หินวิญญาณสีแดงนะครับ100คูณ5ก็คือสัปดาห์ละ500ก้อนหินวิญญาณสีแดงนะใครที่ยังขาดอยู่นะครับหินวิญญาณสีแดงก็สามารถหาเพิ่มเติมได้จากการซื้อกล่องเครื่องประดับน่าจะเป็นเครื่องประดับครินะถ้าผมจะไม่ผิดมันจะได้ในส่วนของหินวิญญาณแดงด้วยก็เอามาชดเชยในส่วนนี้แล้วก็นำไปซื้อหินวิญญาณตรงนี้นะครับ500ก้อนก็สามารถไปซื้อหินวิญญาณเทพเจ้าได้5เศษต่อสัปดาห์ครับใครที่ยังขาดตัวไหนอยู่ก็ไปตามเก็บย้อนหลังได้ คิดว่า1สัปดาห์ได้ครึ่งตัวครับโอเค ต่อมาครับระบบ Jumping นะครับก็จะถูกนำมาใช้แล้วในเซิร์ฟเวอร์ global ของเรานะโดยตรงนี้เป็น spoil หน้าแรกนะครับคิดว่าน่าจะเป็นของผู้เล่นเก่านะครับก็จะมีหินวิญญาณเทพเจ้า500นะครับมีผลึกสัตว์เลี้ยงมีหินสมดุลนะครับมี rune ต้นไม้แล้วก็มีกล่อง gem แดงบวกถ้าผมดูไม่ผิดนะแล้วสุดท้ายจะเป็นใบ jumping ตัวละครนะครับแล้วก็มีเอเทพเจ้าแจกด้วยนะครับนอก มันจะมีใบเลือกเทพเจ้าแยกด้วยนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแจกเอเทพเจ้าไปเลยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกกล่องทรัพยากรต่างๆอันนี้น่าจะเป็นของผู้เล่นเก่าครับเพราะว่าของผู้เล่นใหม่น่าจะเน้นเป็นการแจกตัวละครมากกว่านะ โอเคทีนี้นะครับเราก็ เนื้อหาต่อมาครับเป็นเรื่องนะครับซีซั่น3บท5เนาะอันนี้รอไปเล่นในเกมดีกว่านะครับมีสมุดเนื้อเรื่องนะครับที่บอกไปเมื่อกี้จะเป็นสมุด เก็บรวบรวมนะครับสรุปเนื้อเรื่องของซีซั่น1นะเดี๋ยวจะค่อยๆมีซีซั่น2ซีซั่น3ตามมาในอนาคตครับนอกจากมาดูแล้วเนี่ยมันยังได้เพชรด้วยนะครับได้เพชรกับทองด้วยนะก็ใครอย่าลืมว่างๆแวะเข้ามาดูด้วยนะครับรับเพชรฟรีนะ raid 8ใหม่นะครับแท่นบูชาแห่งจุดจบนะครับบอสเนสตรา raid 8ตัวใหม่นะบอสตัวนี้ใช้ยอนฮีนะครับร่างแดงหรือว่าร่างเทพเจ้าก็ได้ในการขัดบอสนะครับแล้วก็ที่เหลืออื่นๆก็น่าจะเป็นพวกตัว buff damage ทั่วไปน่าจะไม่มีอะไรยากมากนะครับ โอเคตรงนี้ครับจะมีการ spoil content ใหม่นิดหน่อยนะครับก็คือว่าปกติตั๋วนะครับจะมี2แบบเนาะก็จะเป็นตั๋วสีเหลืองกับตั๋วสีฟ้านะครับแล้วก็จะมีตั๋วใหม่ครับที่เป็นสีเขียวกับสีชมพูด้วยอันนี้จะเป็นตั๋วสำหรับลงชั้นพิเศษนะครับเดี๋ยวในอนาคตอันใกล้นี้นะครับจะมีการอัปเดต dungeon แล้วก็ raid นะครับชั้นพิเศษเพิ่มมาโดยชั้นพิเศษเนี่ยก็สามารถฟาร์มตั๋วได้จากในการฟาร์มทั่วไปแหละแต่ว่าไอ้ตั๋วเนี่ยมันจะ drop ยากมากๆแล้วก็ ทรัพยากรที่ได้จากการลงด้วยตั๋วเนี่ยมันจะเยอะกว่าชั้นสูงสุดที่เกมมีนะครับมันอารมณ์เหมือนเป็นโบนัสพิเศษอะถ้าเกิดคุณฟาร์ม drop ตรงนี้มาเหมือนคุณก็ปกติลงทองได้ ล้านหนึ่งใช่ไหมคุณก็อาจจะได้ล้านห้าล้านสองสองล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่ามันคือชั้นพิเศษนะมันไม่ใช่ชั้นต่อของคอนเทนต์ปกตินะครับมันจะเป็นชั้นพิเศษที่ใช้ตั๋วพิเศษแยกออกมาที่จะมี rate drop ที่ยากกว่านั่นเองนะแต่ว่าเหมือนจะยังไม่มานะครับ คอนเทนต์ยังไม่มาแต่ว่าตั๋วมาก่อน <laughs> แล้วก็ตอนนี้นะครับ patch นี้จะยังไม่สามารถฟาร์มหาตั๋ว rate 8 อันนี้ได้นะครับเหมือนกับเวลาอัพ rate ทุก rate นะสัปดาห์แรก 2 สัปดาห์แรกจะยังไม่สามารถฟาร์มได้นะครับต้องรอ patch ต่อไปนะฮะส่วนใครอยากจะฟาร์มก่อนมันน่าจะมีขายครับผม <laughs> นะคะส่วนของ drop นะครับก็จะเป็นวัตถุดิบในการ craft ชุดเนสตราใหม่และที่สำคัญคือมันมีผงหมิงด้วยนะครับ ผงหมิงนอกจากหาใน Guild War แล้วสามารถมาหาเพิ่มเติมจากในนี้ได้ตรงนี้ทำให้เราสามารถทำเซตหมิงเพิ่มเติมได้เร็วขึ้นเยอะนะเป็นการช่วยให้ผู้เล่นเข้าถึงเซตหมิงได้ดีมากๆเลยเพราะเซตหมิงเนี่ยเป็นเซตที่ถือว่าเทพซ่าที่สุดในบรรดาเซต ตู้เลือกแล้วนะครับทั้งหมดแล้วก็มันต้องใช้เป็นคู่ด้วยนะครับมันเลยทำยากมากๆอันนี้เขาก็เลยช่วยผู้เล่นเรามานะ เซตใหม่นะครับจะเป็นเซตเพิ่ม level skill ครับถ้าเกิดเราอัพเป็นเทพเจ้าแล้วมันจะมีลด damage เพิ่มเติมมาให้โดยความแตกต่างของเซต level skill ใหม่กับเก่าเนี่ยมันจะมีความแตกต่างอยู่เซต level skill ใหม่นะครับขั้นแรกมันจะเพิ่ม skill active ก่อนเลย1 level แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเซตเก่ามันจะเพิ่มเป็น passive กับ ulti ก่อน1 level แล้วค่อยเพิ่มเป็น level skill สลับกันอันนั้นจะเน้น passive กับ ulti ส่วนอันใหม่จะเน้นเป็น skill active ก่อนนะครับมันจะไขว้กันนะตรงนี้นะ ต่อมาครับก็โหมดคอนเทนต์ตีพี่หมีนะครับพี่หมีเนี่ย มีเวลาจำกัดในการเล่นนะครับคือสามารถเล่นได้แค่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรเคลียร์คอนเทนต์ทุกอย่างในช่วงวันอังคารนะครับก่อนอัปเดตวันพุธนั่นเองนะฮะก็พยายามเคลียร์ตามเวลาด้วยเพราะว่ามันจะมีเวลาที่เล่นไม่ได้อยู่เนาะตรงนี้นะครับ สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2เดี๋ยวก่อนนะทำไมดูอย่างนี้วะเนี่ยแอบดูยากนิดนึง อ๋อมันตีได้แค่ week แรกของ patch นี่หว่าทุกคนมีเวลาตีแค่4วันแรกเหรอ ก็คือสมมุติว่าอัปเดตวันพุธนี้ใช่ไหมแล้วก็รอพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็พอรีสัปดาห์มาปุ๊บก็คือตีได้อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ แล้วก็คือติด delay ยาวๆเลยอย่างนี้เหรอ <laughs> ทำไมเวลามันแอบดูงงๆเหมือนกันนะทำไมมันต้องใช้เวลาประมวลผลนานขนาดนี้เนี่ยจริงๆโอ้โหอันนี้แอบพลาดได้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องรอดูในเกมนะครับอันนี้ต้องช่วยๆกันเตือนด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวพลาดนะครับจริงๆมันลงแค่แป๊บเดียวนะแต่ก็อาจจะลืมได้นะครับอันนี้อันตรายอันตราย ของรางวัลในโหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกไข่เป็ดนะครับเอาไปเปิดตู้กาชาตัวละครเพิ่มเติมได้ครับ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นหอชัยชนะเนาะเป็นการเก็บสถิตินะครับผู้เล่นที่เป็นแชมป์นะครับในคอนเทนต์ PVP Arena ธรรมดาแล้วก็ Arena Tag Team เป็นหลักครับ มีอัปเดตของวงกตอันนี้สุดยอดมากนะครับ costume comeback กลับมาแล้ว คือผมเพิ่งบ่นไปว่ากว่ามันจะวน costume กลับมาครบนะครับ มันเหลือตั้ง 1 2 3 4 5 6 ชุด เป็นอย่างน้อย ตอนนี้เนี่ยใครที่ดองตั๋วไว้นะครับ คุณสามารถซื้อย้อนหลังได้แล้วนะครับ เพียบเลยนะ ชุดย้อนหลังกลับมาที่เป็นชุด ruby เนี่ยก็มี 2 ชุดด้วย อย่าลืมไปตามกันได้ครับสำหรับชุด costume ตรงนี้นะ นี่คือดีงามมาก ผมค่อนข้างพอใจกับ patch วันนี้มากๆเลยนะว่าเขามีการเก็บรายละเอียดย้อนหลังเนี่ยบางอย่างที่มันพลาดไปก็เอาย้อนหลังกลับมาอย่างหินเทพเจ้าที่มาช้าก็ย้อนหลังให้ 3 ตัวนะครับ ดีมากเลย อันนี้เป็นในส่วนของ pass นะครับที่ปรับปรุงใหม่นะ โดยหลักๆแล้วจะเหมือนเดิมครับ แค่เพิ่มของรางวัลเพิ่มเติมนะ ที่น่าสนใจเนี่ยจะเป็นในส่วนของกล่องอุปกรณ์นะครับ ก็มันจะมีการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ อย่างของสุดท้ายเนี่ย อย่างเดิมเนี่ยเป็นใบเลือกอุปกรณ์แดงบวกธรรมดา ก็เปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ใบเลือก Sky Tier อาวุธเลยนะ นี่คือได้อาวุธ Sky Tier 1อันนะครับ ก็ถือว่าดูน่าสนใจขึ้นเยอะนะ อื่นๆก็จะมีปรับเปลี่ยนรายละเอียดเพิ่มเติมนะ มีเปลี่ยนเป็นมณีบ้าง มีกาชาน้อยลงเหรอ อ๋อ มันเอามาไว้ที่อื่นแทนนะครับ ก็มีสลับสลับบ้าง แต่โดยรวมๆแล้วคือของเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเยอะขึ้น แล้วก็มีเรื่องของอุปกรณ์ที่เปลี่ยนจากอุปกรณ์แดงบวกธรรมดาเป็นอุปกรณ์ Sky Tier ครับ ก็น่าสนใจ ใครที่เป็นสายเติม pass ก็สามารถมาเติมได้นะตรงนี้ ต่อมาครับปรับปรุง Quality of Life นะครับทั่วไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของแสดงหน้าค่าพลังนะครับใน preset นะครับแล้วนะทำให้เราดูค่าพลังได้เลย แล้วก็ในหน้า Arena ก็เห็นค่าพลังในหน้า Arena เลยนะครับ ไม่ต้องกดย้อนกลับไปดูข้างนอกเนาะดีมาก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของทีมที่บันทึกครับ จะสามารถโชว์นะครับในส่วนของค่าพลังได้ทันทีปกติทีมที่บันทึกเนี่ยมันจะมีค่าพลังค้างอยู่แล้วมันจะไม่ refresh ให้นะครับ ตอนนี้มันก็สามารถ refresh ได้แล้วนะครับ แล้วก็เห็นค่าพลังที่แท้จริงของทีมเราได้ครับ มีการขยายเพิ่มเติม preset จาก 20 เป็น 30 preset นะ กล่องนะครับในการเลือกไอเทมต่างๆนะครับ จะมีการปรับให้คุณสามารถดูของรางวัลในกล่องนั้นได้แล้วทำให้เราสามารถตรวจสอบนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมของกล่องได้ว่ามันคือกล่องอะไรนะ เวลาซื้อหินเทพเจ้านะครับ แล้วก็แก่นวิญญาณเทพเจ้านะครับ จะมี pop-up นะครับขึ้นมายืนยันอีกครั้งว่าคุณจะซื้อจริง ๆ ใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นการ recheck อีกครั้งหนึ่งการเราซื้อผิดเนาะ มีการแก้บั๊กต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม rookie นะครับ ลงใบเลือกใบเรียกนะครับ ที่สามารถได้รับจากช่องทางต่างๆ แล้ว เปลี่ยนธีมร้านค้านะครับ เป็นดอกไม้ไฟนะ โอเค เปลี่ยนชื่อไอเทมนะครับ บางส่วนนะครับก็คือตั๋ว dungeon ต่างๆนะครับ มีการใส่เลข1โรมันเข้าไปนะครับ ก็อย่างที่บอกไปมันเป็นการ spoil คอนเทนต์ใหม่นะครับ ที่จะมาในอนาคตนะ อาจจะมา patch หน้าก็ได้นะครับ จะเป็น dungeon ระดับ2นะครับ เป็น dungeon พิเศษ ซึ่งจะเป็นโบนัสนะครับ ที่เราได้ตั๋วพิเศษเพิ่มเติมมานะ มีการเปลี่ยนภาพกล่องนะครับน้ำยาเลือกขัดเงาอุปกรณ์แบบเลือกอัตราที่อยู่ในร้านค้าแต้มอารีนานะจากเดิมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะซื้อได้แค่เซตหมิงกับคาตาทอปใช่ไหมตอนนี้น่าจะมีขวดน้ำยาแบบอื่นแล้วนะต้องไปรอดูในเกมอีกทีหนึ่งครับ แก้ไขเมื่อ วางแฝดนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงพากย์แล้วอันนี้ปรับเสียงพากย์ปุ่มช่องทางได้รับของถุงมือ ธานอสนะครับแล้วก็หมวกเหล็กสไปร์นะครับเวลากดคลิกได้รับกดคลิกเพื่อหาช่องทางการได้รับเนี่ยนะครับมันจะมีแสดงข้อความผิดพลาดเนาะนี้แก้ไขแล้วแก้เสียงพากย์ของโอฟิเลียนะครับไม่ปรับใช้ตามภาษาที่ตั้งไว้โอเค กรอบรูปใหม่นะครับเป็นรูปยอนฮีนะโอ้ยแล้วก็กรอบ2ปีด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจก็ไปตามกันสักหน่อยนะครับกิจกรรมคานิวาล2ปีนะครับย้ำนะครับมี ruby มากมายนะอันนี้เหมือนแซวว่าผู้เล่นบอกว่าเขาไม่ค่อยแจกพวกเพชรพวกกาชาใน patch เทพเจ้าเท่าไหร่นี่ก็เหมือนกับเป็นการ ย้ำนะครับว่าฉันแจกแล้วนะโอเคโดย jumping ไม่ใช่ jumping คานิวาลนะครับจะอยู่วันที่8พฤศจิกาถึง17มกรานะครับสำหรับผู้เล่นทั่วไปส่วนผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็ผู้เล่นที่กลับมาเนี่ยจะยังอยู่เรื่อยๆอยู่ยังไม่มีกำหนดการตายตัวนะครับก็จนกว่าจะมี jumping ใหม่มานั่นแหละนะฮะ อ๋อแล้วก็ไม่ใช่ jumping ขออภัยนะครับคานิวาลเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆเปิดนะครับโดย7วันแรกของ patch นะครับหมายถึง7วันแรกของ patch นะก็คือวันที่9ถึงวันที่15เนี่ยนะครับมันจะค่อยๆเปิดทีละวันแต่ถ้าเกิดคุณมาเล่นหลังจากวันที่15นะครับเช่นคุณมาเล่นวันที่18อย่างเงี้ยคุณก็จะสามารถทำ quest ทั้ง7หน้าได้เลยนะครับผมโอเค กิจกรรมอื่นๆนะครับก็จะมีกิจกรรมเช็คชื่อ2ปีข้อความ push 2ปี step up แบบเพิ่มอัตราสุดพิเศษเพิ่ม rate up ตู้เทพเจ้านั่นแหละนะครับร้านค้า ruby ชิปเป่งและร้านค้า ruby ว่ะน่าจะไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ <laughs> มีกิจกรรมเปิดกาชายอนฮีเทพเจ้า 1,500 โลแล้วก็สนับสนุนการพัฒนานะครับก็คือเปิดกาชาเหมือนกันนั่นแหละนะแล้วก็ up level ยอนฮีเนาะต่อมาครับก็จะมีส่วนของ mission พิเศษนะครับเล่นในเรื่องมี ไปลงสนามฝึกนะครับตีหมีนะโอเค กิจกรรม2ปีนะครับเล่นฟิลละสมบัตินะครับรับเซเว่นไนท์กันเลยเฮ้ยฉลองครบรอบ2ปีรับเซเว่นไนท์เซเว่นไนท์เทพเจ้าไป ท้าทายรับสัตว์เลี้ยงยอนฮีเทพยอนฮีตำนานบวกนะครับแล้วก็ท้าทายการเรียกอัศวินเทพเจ้า4คนแบบ step up นะครับรอดูแล้วกันว่า ยังไงอันนี้น่าจะแจกตัวเทพใบเลือกเทพเจ้าแหละนะครับคาดว่านะ กิจกรรมหัวหน้าคนใหม่นะก็จะมีฉลองครบรอบ2ปีนะครับมีของขวัญสัตว์เลี้ยงแด่ท่านหัวหน้าคนใหม่ว่ะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะแจกสัตว์แดงบวกนะคาดเดานะครับคาดเดาน่าจะเป็นสัตว์แดงบวกแล้วก็จะมีกิจกรรมฟาร์มทั่วไปนะครับมี rate up เซตอุปกรณ์เนสตราเซอินกิจกรรมและ content ก็จะมี buff ด่านเนื้อเรื่องให้เล่นง่ายขึ้นนะครับมี buff raid เดี่ยวให้ง่ายขึ้นแล้วก็เพิ่มจำนวนการเข้า dungeon พัฒนานะครับอันนี้น่าต้องใช้ ruby ซื้อนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับในอัปเดตวันนี้นะถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็พึงพอใจมากๆสำหรับการอ่าน patch note ในวันนี้นะครับรอดูในเกมอีกทีหนึ่งก็ว่ามันจะตรงปกหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายสวัสดีจ้า